สวัสดีค่ะ
โอ้กีตาร์เนี่ยมอยู่
สวัสดีสำหรับคลิปนี้สาวเจยก็สิมาแกะของฝากเลยค่ะ ลูกพ่อใหญ่หึมเห็นแต่ขา นี่ของฝาก นี่ ของฝากจากบ่าวต้อมออนิวชาแนลจากกระบี่ ตอนนี้กำลังเฮ็ดเอ่อเฮ็ดปวกหัวดำกำลังออกอุ้ย
อ่ามันออกเรื่อยบ่
ไปเก็บเฮ็ดมาเมื่อกี้
ฮะ หัวดำมันออกเรื่อยติ
เดี๋ยว เออ มันก็จะออกเลื่อยนะ <laughs> ภาคใต้ได้นี่บ่แม่นภาคเทิงเออ
เออภาคเครื่องภาคใต้
พ่อใหญ่หึม
ฮะ
สิบอกให้ฟังเห็นบอกข่อยหลงอ่ะเห็นบอกไอ้เว้าเรื่องความหลงความความลืม กะความจริงแล้ว กองนี่มาหอดแต่หมู่บ้านแล้ว ให้พ่อใหญ่หึมเรารับไว้ตาดุยรับไว้ค่ะสเจอไปตากเขาอยู่บ้านพ่ออากายอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นั่นแหละ เขาว่าแต่เขาว่าแต่อำเภอเมืองสุรินทร์เว้าสวยส่วนมากสิเป็นเขมรเว้าเขมรเนาะตาดุยเนาะ เขมรแล้วก็สื่อสารกันภาษาไทยบ่บ่
โอ้โห มันมันหลายภาษาโพดดอกอันนี้
หลายภาษาบ้านเฮานั่นเขมรสวยไทยลาว
ส่วย อืม
จังหวัดสุรินทร์นี่ อืม
ในเมืองเขาเว้าได้หมดซุภาษานั่นในเมือง
ในเมืองเขาเว้าส่วนมากเขาสิบอกภาษาไทย ภาษากลาง กับภาษา
อ้างส่วยเขมร
เขมรเป็นส่วนมากโรงพยาบาลรวมแผนนะหมอพยาบาลส่วนมากเขาสิบอกประกาศ
เออเรื่องเพียก็แท้โรงพยาบาลสุรินทร์นั่นน่ะ
อืม ประกาศเป็นภาษาเขมร ภาษาเขมรในจังหวัดสุรินทร์นี่เป็นภาษาเขมรเอ่อ เขมรสุรินทร์บ่แม่น
ภาษาอิหยังภาษากุ้ยติภาษาหยัง
เออกุยน่ะคือ
ส่วยติ
สวย เออกุยน่ะสวย
แม่นบ่
เป็นภาษาท้องถิ่น เพิ่นบ่แม่นเขมรตำบ่แม่นเขมรแดงจังซี่นะ
อืมเฮ็ดนี่ต้นนี้
บ้านเฮานี่เห็ดปลวกลุ้นๆเออบอกถึงไปหาเห็ดมา บ่ได้อาบน้ำเด้เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยมื้อนี้มันหนาวครึ้มฟ้าครึ้มฝนน่ะ ลูกก็ไปแบกเขา ซอยเขา โอ้ย มาตอบว่าของหอดยั่ง เพิ่นไล่มาถามโทรมาถามหอดแล้วตาดุยรับ ค่ะก็เจอมาหอดบ้านก็ประมาณสามทุ่มกว่า ก็กินเขาวอยู่พุ่นเนาะก็กว่าสิได้ออกจากบ้านมา กินเขาวอยู่บ้านน้องกระทง อืม ให้พระถาดเจ้ามีบ่
โอ้ย ต้องมีก็เห็นแล้วนี่
เซส่งโอเซเซเย็นไว้เลยนี่
อืมใส่เสื้อ
บ่ตอมว่า ถามว่าสภาพเฮ็ดเป็นจังไดดีบ่ซืนบ่เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็ส่งเย็นมาอุ้ยแค่เห็นแม้ตาโดยลูกตึงตั้ง เห็นมาเล้าขาเห็ดอุ้ยแค่
ดอกงามบ้านนี่
หอมหอมหอมเห็ดปวกหัวน้ำผักไต่แสบอีหลีหวานอีหลีปาดนี่ก็บ่แม่นราคาถูกๆเด้อนี่ ขอบคุณหลายๆเด้อ้เบาต่อมสาวรุ่ง
โอ ยมันยังสดชื่นอยู่
ยังสดๆอยู่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาผ้าถาดมาใส่ให้เบิ่ง ดมเนาะหอมเนาะ หอมคือยาหักใหม่นี่ มา ถาดมาแล้วอืม สดสดอยู่ เด้อจ้ะบ่าวต้อมสาวลุงขอบคุณหลายๆเด้ออยู่ดีมีแห่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆเฮงๆปังๆอ่านี่
อืม งวดหน้าจะอยากได้ตอนที่หนึ่งนั่น
อืม
มื้ออื่นนี่ มันญาติกันหลาย
ให้ยอดวิวปังๆแล้วก็ให้ขายดีขายดีแล้วก็
อื
สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ให้ถือเลขถือเบอร์นั่นแหละ
ม มีแต่ดอกจูมเลย มีแต่ดอกจูมเลยว่ะ
อืม นี่ นี่แต่ดอกจูมว่ะไปตั้งงัดม่วน
อื
อุ้ยเบิ่งเบิ่งเลี้ยเลี้ยเลี้ยพี่น้อง
ม นี่ นี่สวนตัวอยู่ที่เห็นบ่
นี่แม่นขาใหญ่ๆนี่ ตอนนั้นอ่าอาบอยอาบอยผัวไอ้แจ๋วมาไอ้ที่ว่าไอ้เห็ดโคนดองน้ำปลาเห็ดโคนดองน้ำปลาเพชรบุรีเพิ่นว่าไอ้แจ๋วเขาเขาดองน้ำปลาแล้วเพิ่นเอามาแกงแกงมันบ่แซ่บเขาต้องเอามายำไอ้แจ๋วมันบ่ฮู้ บ่ฮู้เฮ็ดนี่ เขาต้องเอามายำ จังซี่แหละ ทีนี้เอามาแกงอะมันเค็มมันบ่ฮู้ลายเฮ็ด นี่เบิ่งติล่ะ เฮ็ดชุดนี้ก็สิไปอยู่พุ่นแหละกับครัวอีสานบ้านทุ่งกับ อยู่ทางใดเนาะ ก็ผู้ใดอีกเนาะ นี่เบิ่ง แซ่บหวานหวานหอมแห้งอีหลี
มันกำลังกำลังแต่งงะ
อืมกำลังแต่งงะยังวะอุ้ย
มันพอรถเย็นนี่เนาะมันมาส่งลงมา
เออก็รถเย็นนั่นแหละนี่มีเพจนั่นแหละนี่ ลงมาแต่ภาคใต้เลยนี่ขอบคุณหลายๆเด้อน้องนี่ แม่นอันนี้เลยนี่ได้กินซุปีเลยนี่ แม่นธรรมดาเลยก็คิดเบิ่งที่หลาถาดนี่ได้จักพันเจ้าว่านี่คิดเบิ่ง
เออ
อือ ขอบคุณหลายๆเด้อ ปีปีกายส่งบักท่านสามรถไปให้ สาวลุงเพิ่นอันอันอันคิดอยากไอ้บักท่านอันนี้ไหมพุทราสามรส บ่แม่นพุทราสามรสไหมล่ะ เป็นพุทราเออแม่นแม่นแม่นสั่งน้ำสาวนงให้ คล้ายๆพุทราบ้านเฮาบักท่านบ้านเฮาแหมบักท่านที่เขาไปหากบไงแล้วไปพ้อนะเก็บกิน
ต้นน้อยๆเห็นบ่
เออมันก็บ่น้อยปานใดเดะ ใหญ่ส่ำนี่แหละนี่หัวเห็ดนี่ใหญ่ มามาทีนี้มาลุ้นอย่างที่สอง อย่างที่สองนี่ส่งมาจากอำเภอเมืองสุรินทร์
อืม
ส่งมาให้ลูกชาย ส่งมาให้ลูกชายขึ้นมาให้แม่เนาะนี่เนาะ
โอ้ยนี่เออนี่ดอกซ้ำนี่นะนี่อย่างนะ
อยากบ่ อยากอยู่ทั้งพี่พี่เฮ็ดปวก
นะ
อุ้ยอย่าหลัก
นี่ไงโอ้ยหลัก
เมียน ตัวเราก็สิอันนี้อีกทีเนาะอุ้ยนี่เบิ่ง อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งบ่ เดี๋ยวมา นี่มาเบิ่งนี่เล็กเล็กเห็ดปวก ไปเก็บมานี่เร็ว นี่เห็ดปวกยายหลักนี่
นาเก็บมาแต่ไส
อุ้ย
บ้านอิหยังเขาว่าบ้านหนองบัวตากแดด
<laughs> มันน้องวัวตากแดด
เฮ็ดปวกผู้ใดบ่คืองามแท้
อืม เฮ็ดปวกสัตหีบ
โอ้
อืม
สัมโพดอกมังงามเห็นเขาทายเขาลงเนาะไม่จะมีแต่ดอกงาม
เบิ่ง หอมหอมหอมจะดมเบิ่ง หอมหวาน
ๆเป็นไงผู้ได้ส่งมาให้
บ่าวต้อม ออนิวชาแนลโอ้นี่
บ่
อันนี้ เราส่งมาจากเมืองสุรินทร์อีหยังก่อนนี่อีหยังก่อนเล็ก
เบอร์สิบ
หมอนทอง
เออโมเมนบักเขียบได้ตะโดยฮะ
ตัวนี้เบอร์ใดนี่
ผมหยองหยองเบอร์เบอร์ใดผม
โอ้โรงเรียนเนี่ยนะ
โอ้ตัวนี้ก็เบอร์สิบคือกัน
เบอร์หกนะอ๋ออันนี้เบอร์สิบ
เสียใจติ
ตัวนี้ก็เบอร์สิบ
อันนั้นก็เบอร์สิบนะ
ยังจะมาเบอร์เดียวกันใส่แก่วันนี้
โอ้ย แกแก
แก่วันนี้ก็บิดดูกออกอีกทีนี่ ก็ถึงต้องเอาดูกออก
แกแกสลับกันบ่สลับโอ้ยบ่สลับ
เขา
เบอร์
ดอก
คือบ่เขาคือบ่อันนี้เลยเนาะล้างไปให้มันเหลวๆไป
เดียวกัน บ่เขาจะมันเหี่ยวดิ
บ่เขาย่านมันเหี่ยวเขาต้องส่งมาจังสี่เล้าขาแล้วก็ส่งจังสี่เอง
จัก
เบอร์สิบเบอร์สิบแล้วพี่น้อง
ส่งมาซื่อๆอืม
กูจะโดนไปยังดอกมือคืนมันก็เห่าไล่ไล่กูอยู่นะ
<laughs> มันมันอันนี้ตินมันมันหิวมันหาย
มันแลนไล่ว่ามันนั้นตกใจหมด
กับเมื่อวานเอาอันนี้ให้กิน เออเพิ่นแล่นพะวพะวอมาแล่นไรติเนาะ
ว่าเมื่อคืน เออแลนไล่เลยว่าตกใจหมด
เอาขนมกับอันนี้ให้กินก่อนสิไปกะนม อืมบัดทีนี้มาค่ำมาดึก
บ่หนึ่งเฮ็ดนี่เขาสิล้างไว้นี่เขาเขาล้างเขาจะมันจืดไหม
แม่น
ส่ง
ล้างแล้วกันหนึ่ง
ส่วนมากเพิ่นสิส่งลักษณะนี้แล้วก็
อืม
แล้วก็ไอ้
จักลอยถ้าสมมุติว่าเขาอันนี้
อุ้ยคันแม่นซื้อเป็นพันพุ่นตินี่
นี่นะ
เออโลละเท่าใดบุ เพิ่นเพิ่นขาย
แล้วเห็นเห็นเขาออกมามีแต่อันนี้เลยว่าอุ๊ยเพราะว่ามาเมื่อวานแล้วมันไปใส่หมดมือมื้อเว้นไปตากเขาบ่ว่าซั่นดอก
นี่ อืม ไป อืมไปตากเขาอยู่บ้านกระทมบ่แล้วง่าย
แล้วล่ะ
ไปเกี่ยวเขาว่าซั่นแหม
เกี่ยวเขาก็สิไปเนาะ
นั่นล่ะ
ถ้าตากก็คือตากมื้อนี้
ตากเมื่อวานก็ตากตากหน้าหนึ่ง เมื่อวานตากหน้าหนึ่งเออมื้อนี้อีกหน้าหนึ่ง
มื้อนี้เกี่ยวอีกก็เลยว่าอุ้ยมันหาย ไปรถตัวนี้อยู่มันไปมันไปตากเขาบ่ไปหมดมือหมดคำว่าซั่นดอก
มื้อนี้ มื้อนี้ก็เกี่ยวอีกหน้าหนึ่งบ่ทันแล้ว
เนี่ยบ่ได้ไปตากติ
ก็ได้ได้รวมนี่นี่ตอนนี้ล่าสุดได้สิบสามอุ่ม อืม ก็กลุ่มกลุ่มนี่ก็สิเอาขึ้นได้บ่บุ
นี่สิไปเอาขึ้นเลยของยายจักนี่
นะ
ตากมื้อนี้ขึ้นมื้อนี้
หู
โอ้ บ่เป็นหยังดอกมันอันนี้
สุกอย่างแห้งติ
ฮะ
สุกอย่างแห้งติมื้อนี้บ่แดด
อ๋อมันก็สิสุกแล้วเนาะของโตของยายจันข่อยเอาไปเกี่ยวบ่มื้อว่าเอามื้อก่อนเนาะ
แม่นอยู่มันแดดมื้อนี้ที่บ่แดดพอตอด
บัดนี้ บ่บ่แดดมันก็อันนั้นแหละก็เขามันบ่ได้ถือฝนบ่ได้ถืออันนี้มันบ่ได้มี
เอา
เปียกน้ำมีหยังมันคือตุ่นมันแห้งมันหยังไปจังซี่น่ะ
อืม
เออนั่นแหละ
มันตากได้
มื้อนี้มันบ่แดดพอตอนน่ะ
บ่เป็นหยัง มันแค่กว่าถือข้ามฝนแล้วก็เอาขึ้นพุ่น
อืม โอ้เดี๋ยวสิใส่มาให้เบิ่งก่อน
ของลุงเตี้ยนี่บ่คนลงมาตากหมดเหล่าเอาลองซะติ
แม่นแหละของเขา
เบิ่งตาเบิ่ง
ตากให้พ้น น้ำราดอยู่
เดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่งก่อนตาด้วย นี่เสียนี่บ่งามบ่ นะเบิ่งสิสรุปยอดเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ตาโดยใส่จังสี่ก็หุ่นดีเบิ่งคือจังคนอวบมีหน้ามีเนื้อขึ้นเนาะตาโดยเนาะ
อืม เออเหนือว่ะ
เออ เออตะโดย
เออเหนือ
เบิ่งนี่ใส่เสื้อตัวใหม่นี่ใส่เสื้อหมอนทองนี่เบิ่งติล่ะ
อืม อืม
มันคืออ้วนขึ้นได้เนาะยายเนาะ
เออเออเออคือกีฬาตัว กีฬาคุบกบ
ที่ลาบุก
อืม
โอ้งามของเขาอยู่สะพ่อเขาก็เป็นกระแสฟี
งามเลยเนาะเสือเนาะ
ฟีเวอร์
แต่คนมันเหี่ยว
นะโอ้ยบ่ให้กินน้ำเด้อแกงเห็ดนี่
<laughs>
ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องบ่ให้กินน้ำดอกอีตาโดยบ่
บ่งวกว่ามันยุ่มได้นั่น
นะ
คือมันบ่ยุ่มเมาแน่เมื่อคักนี่
เจ้าก็อย่าแนมเบิ่งคักติล่ะเขาให้แนมเป็นศิลปะพ่อใหญ่เฮิม
โอ้เต็งตึง
จริงจริง
อันนี้เลย
โอ้
<laughs>
สังขาร
เจ้าหัว
สังขารบ่สังขารบ่เที่ยงเนาะค่ะพี่น้องอืมจ้ะ
โอ้ย จะเสียว่าเนี่ยได
เขาให้แนมเป็นศิลปะก็คือข่อยแนมเจ้าเป็นศิลปะเห็นบ่
เออ เออ ศิลปะก็งอกคือว่าเลย
หัวกระสร้างหัวมัน
สำเนียงหมาน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะบ่าวตอมออนิวชาแนลบ่าวเรียนบ่าวง้อกระตาโดยกับเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะกับคุณตาคุณยาย
อืม
สวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆค่ะแล้วก็
อุ้ยส่งมาแต่
อืม
นี่กระแสฟีเวอร์หมอนทอง
คือได้มาก
นี่ อันนี้พ่อใกล้ส่งมา
อืม
อืม
มันเฮ็ดปวกภาคใต้เขาส่งมา
นี่ เอออันนี้เฮ็ดปวกสัตหีบ
อุ้ย
สัตหีบ
กระบี่หรือสัตหีบกระบี่โอ้ย
สัตหีบมันก็พุ่นตัวทางแม่น้ำพุ่นตัว
นะ
เว้ยแม่น้ำพุนทีสัตหีบ
เออ กระบี่
กระบี่ก็ภาคใต้พุ่นแหล้วเนาะ
กระบี่กับภาคใต้ที
เออกระภาคใต้ภาคใต้นี่
อู้แท้สิ
สัตหีบจั่งใด
โอ้ยคันเว้าผิดก็ต้องขอโทษขออภัยคือเว้าวันที่ว่า
เออเราบ่ได้ล้างเลยเนาะนี่จะแม่นเราส่ง
ไล่บ่เขาสิเล้าขาก่อนไล่ตั้งแต่วันที่สิบสองจนวันที่ฮอดวันที่สิบสี่บ่ถือพอมื้อมื้อนี้บ่ได้แถมมื้อนี้วันที่สิบห้าพฤศจิกายนหกแปดเนาะ
อืม
เออ
ไล่บ่ได้ถึกแต่ว่าที่สิบหกเนาะ
โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อด้วยความที่
วันที่สิบหกคือมื้อเลขออกแล้วไล่ถูก
เออด้วยความที่ระเหอะเตอะตื่นจังซี่ว่า
อืม
บัดแต่ตะโดยก็ยัง
บ่เด้อ
หุงข้าวบ่เสียบหม้อข้าว บ่เสียบไผก็มี
คือกันทั้งคู่ค่ะ
นั่นแหละ เออ
ค่ะ
<laughs> บัดนี้หุงจนสุกบ่ได้ปิดฝาหม้อก็มีโอ้ยจะแม่น
ตาดูนะอุ้ยจะเป็นคือกันกับเฮาค่ะบางทีสิกินจะคอยมาปืน
เออ เออ
น้ำบัวยัว
อืม
คักเลย
มันเป็นประสาทนะตัว บ่ได้เฮ็ดนะเขาเด้อไปเฮ็ด